สวัสดีครับ ผมกัปตันวินเทจจาก Vintage Studio วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับลำโพง Monitor ของแบรนด์ PreSonus ว่าจะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง แต่ละรุ่นเหมาะกับการใช้งานแบบไหน เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้กันเลยครับ โดยลำโพง PreSonus จะมีทั้งหมด สาม ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ซีรีส์แรกจะเป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Essential Elis เป็น Monitor ที่มาในรูปแบบ Compact ที่ให้เสียงที่เคลียร์ แม่นยำในคุณภาพแบบสตูดิโอและ Built-in ช่องหูฟังกับบลูทูธมาให้ทำให้เชื่อมต่อกับการใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ซีรีส์ของ Essential Elis นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำเพลง งานตัดต่อวิดีโอ จนไปถึงระดับ Professional ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นก็คือ PreSonus Elis สามจุดห้า และ PreSonus Elis สามจุดห้า บี ที นะครับ ซึ่งตัว บี ที เนี้ยก็ย่อมาจากตัว Bluetooth นะครับ ก็จะมี Bluetooth built-in มาให้ด้วย และก็จะมี PreSonus Elis สี่จุดห้า บี ที และ PreSonus Elis ห้า บี ที ครับ ในซีรีส์ต่อมานะครับ ก็คือซีรีส์ของ Elis Studio นะครับ ซึ่งในรุ่นของ Studio นะครับ ก็จะเป็น Monitor ในระดับมาตรฐานนะครับ โดยตัวนี้จะไม่มีการปรุงแต่งของเสียงนะครับ และก็ให้ sweet spot ที่กว้างมากขึ้น และให้ย่าน low ที่ลงลึกมากขึ้นครับทำให้ฟังสบายและทำงานได้ยาวนานมากขึ้นครับ ในซีรีส์นี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นครับ ก็คือ Elis Studio สี่ Elis Studio ห้า และก็ Elis Studio แปด นะครับ โดยในรุ่นของ Studio นะครับ ก็จะมีหน้าตาที่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานใน Home Studio มาก ๆ ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจในรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บของ PreSonus กันได้นะครับ โอเคครับ ในซีรีส์สุดท้ายนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Elis Pro Series นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Monitor ในระดับ Professional Studio นะครับ มีขนาดที่กระทัดรัดมากขึ้น แต่เสียงยังคงคุณภาพในระดับ Professional อยู่นะครับ และยังออกแบบมาให้ใช้สำหรับงาน Dolby Atmos ได้อีกด้วยนะครับ การดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Single Point Source นะครับ โดยที่ดอก tweeter ของลำโพงตัวนี้นะครับ ถูกดีไซน์มาในรูปแบบที่เรียกว่า Coaxial นะครับ ซึ่งจะมีรูปทรงแบบกระบอกอยู่ตรงกลางของลำโพงนะครับ โดยลำโพงตัวนี้นะครับ ก็จะให้เสียงที่เที่ยงตรงและรายละเอียดชัดมากๆครับ และให้ความเป็น Stereo Image หรือมีมิติเสียงที่กว้างมากขึ้น แถมยังไร้ปัญหาในเรื่องของการ out of phase ของตัวลำโพงด้วยนะครับ โดยข้อดีของตัว Pro Series นะครับ ก็คือจะสามารถติดตั้งบนผนังหรือบนเพดานได้นะครับสำหรับงาน Dolby Atmos เพราะด้วยขนาดของตัวลำโพงนะครับมีความเป็น compact หรือว่ากระทัดรัดมากๆครับ เลยสามารถจัดวางตำแหน่งของตัวลำโพงนะครับได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งในรุ่นของ Elis Pro Series นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Elis Pro สี่ นะครับ และก็ Elis Pro หก และมีลำโพง sub อยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Elis Pro Sub แปด นะครับ และก็ Elis Pro Sub สิบ ครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการขับความถี่ย่าน Low Frequency เพื่อใช้งานร่วมกับตัวลำโพง Elis Pro สี่ และ Elis Pro หก นะครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็จะเป็นข้อมูล Monitor ของ PreSonus ทั้ง สาม ซีรีส์นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวลำโพง PreSonus นะครับ ก็สามารถติดต่อ Vintage Studio หรือจะเป็นเพจ Between Audio Engineering ก็ได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ